เราจะมาเติมบุญไปด้วยกันนะคะทุกคน อันนี้คือโครงการติวการกุศล โครงการนี้จัดขึ้นมาเป็นรุ่นที่ สิบ แล้ว เราจะเอาข้อสอบที่เขาใช้เวลาที่คุณจะต้องขอสัญชาติเนาะเขาจะบังคับว่า เออคุณต้องไปทำข้อสอบตัวหนึ่งมา บางที่เรียก Leben in Deutschland บางที่ยังเรียก Einbürgerungstest อยู่ ซึ่งมันมี สามร้อย ข้อ เราจะครูเนี่ยแหละจะมาดูทั้ง สามร้อย ข้อนี้ไปกับคุณ เราเรียนผ่านซูมนะออนไลน์ เพราะฉะนั้นอยู่ไทยอยู่เยอรมันอยู่เมืองไหนเล็กใหญ่เรียนได้หมดเลย ในวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะคะ แปดถึงสิบ สิงหาคมเวลา สิบสี่ถึงสิบหก ของเยอรมัน สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ของไทย ใครเรียนสดไม่ได้ย้อนหลังได้ ที่เรียกว่าโครงการติวการกุศลนั้น เพราะเราให้คุณบริจาคเพื่อเข้าร่วม โดยคุณเลือกมาแล้วว่า ถ้าคุณอยู่ที่ไทยอยากสะดวกทำบุญกันที่ไทยอ่ะโอนไปที่มูลนิธินี้แล้วแต่จิตศรัทธาเราไม่บังคับเนอะในเมื่อมันเป็นการกุศลก็เอาตามที่คุณสะดวก ถ้าใครสะดวกโอน บางคนสะดวกโอนที่เยอรมนี ครูก็มีมูลนิธินะคะแฟร์ไอที่ครูเป็นสมาชิกแล้วครูเคยทำงาน แล้วครูรู้จริงๆว่าเฮ้ยเขาทำงานเพื่อสังคมนะ เงินมันไม่ได้เข้านอกออกในไปไหนอะไรแบบเนี้ยเราเคยเห็นมาแล้วเราก็ค่อนข้างไว้วางใจ คุณก็บริจาคไปที่อันนั้น รายละเอียดขอให้ทักมานะคะทาง ไลน์ at EINS by DAO ช่องทาง Official ของเรา